ผมก็ต้องผมก็ต้องขออนุมัติ
อ่ะขอถ่ายรูปหน่อย
อย่าถ่ายรูปผมนะผมบอกก่อนนะอย่าถ่ายรูปผม
ผมไม่จะไม่ให้ถ่ายเราถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ้าคุณจะไม่ให้ถ่าย
อ้าวสิทธิส่วนบุคคลผมบอกคุณแล้วนะ
ผมนี่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลผมเหมือนกัน
ผมเคยผมถ่ายคุณหรือเปล่า ผมถ่ายคุณหรือเปล่า ผมถ่ายหรือยัง อย่าทำหัวหมอไอ้น้อง
คุณมีคุณมีหมายค้นบ้างล่ะ
อย่าทำหัวหมอ
คุณต้องมาคูผมหรอก
ผมไม่ได้ขู่ ไม่ให้ตรวจก็บอกกันดีๆมีระบบป้องกันเรารู้แล้ว
ก็ผมไม่ให้ตรวจอ่ะ ผมไม่ให้ตรวจอ่ะ
ไม่ให้ตรวจก็บอกดีๆเดี๋ยวจะทำหมายทำหมายเรียกตรวจมา
อ๋อคุณมามีหมายเรียกบ้างล่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวจะทำมา คุยกันให้มันรู้เรื่องไม่ใช่มีเจ้าหน้าที่สัญญาบัตรมาเกรงใจท่านหน่อย
คุณก็มาให้ให้มันถูกต้องสิฮะ คุณมาถูกต้องผมก็ให้
มีปัญหาเยอะไงพี่เข้าใจ
ผมก็ให้
แล้วอย่างนี้ผม
ว่าพวก
ตรวจ
ไม่ถูกต้องแล้วยังไง
ไม่ใช่ตัวจริงแล้วมาแล้วทำไมมาเกมอย่างนี้
ตรงไหนผิดอ่ะผมมาผิดตรงไหน
คุณไม่มีหมายค้นมา
มันเยอะไง
ผมบอกผมไม่ได้มาค้น
เข้าใจไหมพี่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะ
ไม่ใช่นี่
ร้านมีระบบไหมครับ
ไอ้นั่นเขาไปแจ้งความที่โรง
มีครับผมมีอยู่แล้ว
มีก็ไม่เป็นไรครับ
พักไปแล้ว
นั่นแหละที่ว่าโดนพวกแถวอีสานไปนะเพราะว่าหนูเป็นสมาชิกของเว็บนี่ไงเขาให้ความคุ้มครองไว้
มีตรงนี้จะได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ คือถ้าถ้าถ้าตรวจอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เป็นพวกหมานำจับอะไรเงี้ยบางทีเจ้าหน้าที่ไม่รู้ไงว่าเขามาจริงหรือมาปลอมใช่ไหม
ถ้าคุณมาถูกต้องมีหมายค้นอะไรมาผมก็ให้ตรวจ
เนี่ย
อธิบายฟังถ้าคุยกันก็คุยกันก่อนเพราะว่าร้านคุณเนี่ยเปิดบริการเนาะถ้าคุณไม่ใช้หมายค้นนะครับ
มันเป็นอย่างนี้ที่หนูต้องเอาหมายค้น มันเป็นอย่างนี้พี่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะ
ไม่ต้องมีฮะ
โดนแบบไหนเยอะแล้วเราเป็นสมาชิกของเว็บเนี่ยเขาให้คำปรึกษา
ไม่ใช่บ้านคุณต้องไปทำความเข้าใจใหม่นะครับ
ไม่ฮะในเว็บนี้เขาต้องบอกผมอยู่แล้ว
มีเจ้าหน้าที่ทางกฎหมายเป็น ประธานชมรมอะไรอย่างนี้นะพี่ต้องเข้าใจหนูด้วย
ในเว็บบางที่มันไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวทำหมายเรียก หมายตรวจสอบมาทีหลังโอเค ในเมื่อคุณมีระบบผมก็ ให้คุณอนุโลมให้คุณแต่ยังไงคุณก็เกรงใจเจ้าหน้าที่เขานิดนึงเนาะเขาท่านมาเป็นสักขีพยานผม ผมไม่จำเป็นต้องใช้หมายค้นผมบอกตรงๆแค่นี้จบเลยไม่ต้องเถียงกันนะถ้าคุณไม่ให้ตรวจก็ไม่เป็นไร ผมจะทำหมายตรวจมาทีหลัง โอเคนะครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่
แพ้มันแค่ไหน เฮ้ยเอาที่เซ็ตมั่งเนี่ย
ผมได้ไหม